ไม่สวย
สวย
ที่เจ้าลงเฟซไปน่ะมันสวยกว่านี้
เอามันก็หมดแล้วตัวม้วนนี่เด้ เนี่ยสวยๆนะเอาลูกเมียย่างดีป่ะ
เอาพวกเสียงอ่ะ เอาตัวเสียหาตัวแม่มารให้ก่อนมาตามมาช่วย
ก็ได้น่ะ
บ้านกับมาคุยเถอะ
มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่14 กันยายนแล้วครับ2568มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้านเตาถ่านครับตำบลหนองสังแก้งคร้อชัยภูมิมาเจอผอ.สมนึก
ครับ
บ่เห็นหน้ากันโดน
ครับ
คือว่ามันยากอ้อยยากเข่าที่ท่านดอก
ยากเขา
สลัดได้อย่างมาพอที่เนี่ย
โอ้แต่ว่ายังมาตัวเดียวเนี่ยครับตัวเดียวครับ
เนี่ย เหลือตัวเดียว
ครับแยกลูกไปแล้ว
อ๋อ
แยกลูกเข้าไป
เป็นที่นี่ก็ที่เป็นหัวจามแล้ว
ครับเป็นหัวจามเป็นหัวจาม
ผ่านจากตัวแล้วเนาะผอ
ตัวเดียวครับพันลูกตัวเดียว
ปกติมีสองคำถาม แบบนี้ถ้าเดือนที่แล้วที่เปิดเท่าไหร่ถ้าเดือนที่แล้วนะ
ก็เปิดมือนึงครับ
แล้วมื้อนี้ได้ครับ
มื้อนี้ก็เปิดมือนึงคือเก่า
เอาเป็นหัวจาม
ครับ
เป็นหัวจามเลยครับ
หัวจาม
ก็คือเอาไปเลี้ยงอย่างน้อยเพราะเขาสมบูรณ์เขาก็ที่ท้องเนาะ
ครับผม
นั่นแสดงว่ามื้อนี้ก็เปิด 10,000 บาท
ครับ
สูงเท่าไหร่พอครับนะ
สูงถึง130อยู่
นี่บอกที่ว่าเขาพูดว่าส่งสุดส่งสุด
นี่ละส่งสุดนะครับ
อันนี้เราเห็นยังไง
ครับผมนี่ละนี่ละ
จอย
ครับ
กันอ้วนก็ที่เบิ่งอยากเบิ่งยากแน่
สุดบ่สุดก็เกรดเนื้อคือเก่าล่ะครับเดี๋ยว
ตีเป็นหัวจาม
คนว่าแต่งัวขึ้นงัวขึ้นพ่อค้าเลยขายบ่ได้บัดเนี่ยมันก็คือเก่าหาตัวคนหลายตัว
บ่แม่นที่ขึ้นว่างหันบ่แม่นพี่น้องเกษตรกรได้เงินหมื่นหรือว่าค่าทำนานะ
จากจังได๋
มาพอขอเบอร์โทรศัพท์ไปเนี่ย
ก็เบอร์ติดต่อ 083 770 4794
ให้ติดต่อให้ติดตามเป็นมือต่อมือเนาะพอเนาะว่าราคาขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
ครับ บ่ทันขึ้นดอกครับซื้อรถผู้ใดซื้อกักขังก็ได้
เอาไปเลี้ยงดีๆก็ดีกว่าเด้อครับหนังจอยนี่ก็ได้
ลูกกินนม
พอบ่ได้มีแต่นี้เนาะพอเนาะ
มีแต่แค่นี้แหละครับ
มีแต่ส่งสุด
บ่ไปหยังดอกเกรดเนื้อ อ้วนขึ้นมาขายรถ
มาเจอพ่อหลอดมาจากแก้งคอหวัดดียังมือทอแล้วพ่อหลอดเด้อ
ครับ
ทหารเก่าพ่อหลอดอ่ะ ได้มาจากตัวมันน่ะ
ได้มาแม่ลูกนะครับ
เนี่ยลูกที่เป็นโทนอีหลายนี่ก็เอิ้นสีไงสีหมอกแต่
สีหมอก
สีหมอก แล้วก็ลูกเป็นลูกแดง
ลูก
จากตัวแล้วนะครับพ่อหลอดพันลูกอ่ะ
ลูกสองตัวครับพัน
สองตัวหมายความว่าตอนเราจะไปตัวสาม
ตัวสามต่อไป
สูง130เท่าใด35พอได้อยู่เนาะ
40
พอได้อยู่บืนฮอดอยู่ครับ อีหลานนี่ที่เป็นไทยผสมมันอย่างน้อยหรือว่าไทยเลยเนี่ย
ไทยเลย
ไทยใหญ่เลยเนาะ
ไทยใหญ่ฮะ
แล้วลูกนี่เป็นมันมีมันอย่างน้อยนึงบ่ลูก
มันอยู่
ลูกติดมันน้อยนึงลูกสีแดงนะครับ มื้อนี้ว่าเท่าใดพ่อหลอด
มื้อนี้ว่า22ครับ
ถ้าเดือนที่แล้วได้เปิดไว้เท่าใดนะเดือนที่แล้วเดือนสิงหา
สมมุติว่า
สมมุติ
เดือนที่แล้วก็ว่า21 21นี่ล่ะ
อ๋อก็ดีขอขยับขึ้นมา1,000
ครับ
มื้อนี้เราเปิด22นะครับเด้อเอาเบอร์มาแน่พ่อหลอดมา
093 546 9025
ราคานี้ต่อรองได้หรอกะ
แม่มันก็14มันก็ห้องราคาเก่านั่นล่ะ ลูกมันก็8,000
เออเอาก็บ่ได้ปรับว่าที่ขึ้นอย่างมากมายนะพ่อหลอดเนาะ ให้พี่น้องได้ฟังราคานำ
ก็ต้องเอาคือเขาล่ะสีแม่สีลูกก็นี่ได้นะ
ครับ
มาอย่างวันนี้ตั้งมาอย่าง เบิ่งเลยที่ละเบิ่งแล้วก็ไปบ้านตัว
มาเจอเสยเดชจากโคกโพชัยเสยเดชบัดดีจะมื้อเช้าเลยครับเด้อฟ้าวันอาทิตย์ที่14แล้วมื้อน่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ได้มาแน่มื้อน่ะ
แต่มาสามหนุ่มครับ
อ๋อเอาบักหลาน้อยเอาไปขุนเนาะเอาไปใส่คอก ถามเลยบักหลาเนี่ยเท่าไหร่ครับน่ะ
ห้องนี้ตัวนี้ห้องไป8,000ครับ
8,000เลยครับเนี่ยไอ้หนุ่มน้อยประมาณเท่าไหร่
8,000 ในซื้อเดี๋ยว
5-6 เดือนบ่
ว่ามันบ่อยู่หรอก8-9 เดือนแล้วล่ะ
โอ้แสดงว่าเนื้อหนังก็ได้แล้วเนาะ
แม่มันอายุได้แล้ว
แล้วที่นี่ตัวที่สองคือบักนี่กับบักหลานี่
ครับ
อันนี้ฮอดขวบแล้วบ่ครับนะ
ตัวนี้ส้นขวบแล้วครับ
สวนขวบ อันนี้ก็ที่มีออกสไตล์อะไรนะมันกับไทยป่ะบวกกันนะ
ครับ ครับครับ
เฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้14,500ครับ
14,500เดี๋ยวมีคำถามสมมติว่าถ้าเดือนที่แล้วเดือนสิงหาบักลาเนี่ย ที่เปิดประมาณเท่าไหร่ ที่เช็คเบิ่งราคาว่ามันขึ้นหลายบ่ครับ
มันก็ขึ้นมา2,000อยู่นะ
ถ้าเป็นสายเนื้อ
แม่น
ถ้าเดือนที่แล้วก็ประมาณ12,000 13,000
แม่น
อ๋อมื้อนี้มึง14,500 14,500เลยครับเด้อนะ
ครับ
อ่ะตัวที่สามตัวนี้บักลาเนี่ยครับเนี่ยที่มันจับเสียกอยู่นี่เท่าไหร่เสด็จ
ราคาเดียวกันเหรอครับ
อ๋อถ้าพี่ลงยกคู่แล้วเห็นให้เนาะ
ครับผม
ตัวที่
นะครับตัวนี้
สี่ โอ้ได้แต่งอผูด้วยนะงอเนื้อเลยเท่าไหร่ครับบักลาน่ะ
ตัวนั้นห้องไว้5,000ครับ15,000
10 15
ครับ15,000
เบิดหรือยังเสด็จ
นั่งเหมือนนะครับมันแล้วเนื้อที่ตัวนี้
ได้มื้อนี้เราได้แต่สายเนื้อมาเด้อเสด็จนะครับ ราคาเนื้อก็สงขยับหน่อยหนึงอยู่แล้วล่ะจังเพิ่นว่าอยู่มาเสด็จเอาเบอร์มาครับ
061 553 1485ครับ
เสด็จจากโคกโพชัยมันเด้อเสด็จเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ข้อมูล อันนี้บักลาน้อย8,000นะครับบักลาเนี่ยเราเปิดอ่ะ
เจนจะไม่เจน คุยคุยเลยจ้ะ
เอามาคุยกันเนี่ยซื้อแล้วเราก็แล้วตัว เอาไปใส่คู่กันอีก
ผมสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้มาหลายบ่มื้อเลยคุณพ่อ
ได้มา8 ตัวครับ
โอ้หลายก็มัวเมาตลาดผู้เดียวเลยมื้อนั้นเราว่าอ่ะเริ่มจากนี่ก่อน
นี่แหละครับ
อันนี้แม่ลูกดิพ่อกรม
แม่ลูกครับ
ลูกเป็นลูกสาว
ลูกสาวครับ
จากตัวแล้วพ่อพานลูก
ได้ตัวแรกแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวแรก
ครับ
อีหลานนี่ก็ได้เป็นไทยมีมันติดจังน้อยบ่เนี่ยเหรอ
มีแนวน้อยนึงครับ
140พ่อดอกพ่อกรม
ครับพ่อครับ
แล้วลูกนี่คืออุญุเยอะลูกสายลูกสาวผู้ใดนะ
ลูกสาว บ่ลูกพ่อครับ
แต่ว่าเบิ่งแล้วเขาทายอยู่เนาะ
ครับ
พ่อกรมเท่าใดชุดนี้
ชุดนี้สาวเอ็ดครับ21,000ครับ
21,000ราคาเปิดแล้วครับต่อได้
ครับ
บ่มีตำหนินะพ่อกรม
ครับบอกครับ
ไปเบิ่งชุดที่สองผมก็จะไม่เก็บรายละเอียด นางแดงนี่ของเขาป่ะเนี่ยพ่อ
นางแดงกับแม่ครับ
เป็นงัวใหญ่
ครับแม่มันครับ7 เดือนครับ
โอ้ท้อง7 เดือนโตที่เท่าไหร่คุณพ่อในท้อง
ตัวที่
สอง
ครับ
สาม
เลยอะไรก็พอ
เท่าไหร่ก็เพิ่นถาม
ราคา 25,000 ครับ
25,000ครับ
ชัดแจ้งเลย
จัดแจ้งเลยครับ
ราคาเปิดต่อได้แน่บ่ล่ะพ่อผม
ก็ได้เล็กน้อยครับ
ได้เล็กน้อยครับ
ไม่เล็กหลายไม่ได้เลือก
ครับเล็กหลาย
140 140ขึ้นแล้วพ่อกลมเนาะ
ครับ150แล้วครับ
เอาหากะหาไปตัวที่3พ่อกลมเบิ่งก่อนเด้อครับ เดี๋ยวไปต่อรอเบิ่งก่อน อ๋อเป็น สลัด
ลูกเถิกครับ
อันนี้แม่นของเขาบ่น่ะ
แม่นครับ
อันนี้ก็แม่ลูกบ่น่ะ
ครับแม่ลูกผูครับ
อันนี้ผู้น้อยตัวนี้เลยครับอันนี้คือแม่เขานางนวลตัวนี้
ครับ
อันนี้ก็พันลูกกับมัน3ตัว
ครับ
อีหลานนี่เป็นไทยไง
ครับ
พ่อกลมเท่าไหร่ครับ
ไอ้นี่เท้าหาครับ
เท้าหาได้2ตัวเลยครับ
ครับ
ลูกซ้ายเขาทั้งพ้นสูง140ขึ้นได้อยู่ นางขาวลูกตัวไหนที่ไหน
ไอ้ลูกตัวเนี้ยครับ
ลูกยังสะดือไปยังนะครับ
บ่เป็นอย่างครับมัน ตื้นๆตื้น
อ๋อบอกละ นี่ก็ลูก3แล้วมั้งเนี่ยพ่อกลม150ขึ้น นางขาวเท่าไหร่พ่อกลม
นางขาวกับเท้าหาครับ
บวกลูก
ครับ
ดำๆนั่นนี่แม่นเขาป่ะนะ
บอกครับ
ใช่หลัก
นี่เท่านี้แหละ
อ๋อมีเท่านี้ ก็1ชุด2ชุด3ชุดเป็นหลายตัวอยู่เป็น8ตัวถึงว่าน้อยมาพ่อกลมมาเบอร์มันเนี่ย
0926963214 ครับ
พี่น้องจะได้งูใหญ่ไปเลี้ยงเขาต้องหาพ่อกลมเลยครับแกงคอคันพ่อไก่ส่งให้นะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อกลมมันๆนะครับเด้อ
ครับครับ
แม่แต่แม่มัน ไปไปดูไป ของแท้ กี่ไร่ครับเด้ เงินมันดอกมันบ่เข้าไผออกไผมึงเป้ามาเอาเลยว่ากูบ่เบิ่งบ่หยังเลยกูรับทราบซื่อๆ
พี่น้องเบิ่งว่าในห้อยเราเดินทางจากเกษตรสมบูรณ์ นางงามนี่สมัยเก่านี่บ่ธรรมดาบ่นะ
ครับครับธรรมดา
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ก็ตอนราคาที่ว่าเป็นช่วงของเขานะครับ
140,000แล้วครับเพิ่นซื้อกันไปน่ะ
140,000สมัยที่เป็นชั่วโมงเขาเนาะ
ครับ
แล้วมื้อนี้ได้ครับเปิดเท่าไหร่ครับห้อยอ่ะ
เปิดไว้25,000ครับ
ท้องตอนนี้ได้ครับ
เฮ้ยกำลังขึ้นอยู่ขึ้น
อ๋อ25,000
แมน
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับห้อย
ตัวที่สองในท้องน่ะ
ตัวที่สองกำลังอีกคือกำลังขึ้นเนาะ
ลูกนึง
ว่าพี่น้องได้ไปก็ไว้เอาพ่อดีๆลงเลยครับนะ นางงามนะ
ครับ
150ขึ้นได้อยู่ เขาเป็นลูกสาวผู้ใดครับนะ
นี่ผมคงเห็นแม่มองเนี่ย
หูก็พอพานอยู่เนาะ
ครับ
หน้าคมดีอยู่ ตำหนิที่คนบ่มีน้อยเนาะ
ครับบ่มี
25
ครับ
25,000
ครับ
จะได้ขอเบอร์เราไปตัวที่สองตัวใดครับ ไอ้หนุ่ม
ไอ้หมอ
ไอ้หนุ่มก็รูปรออยู่
13,500
13,000เอาไปคุณนะครับเนาะ
ครับว่าคุณ
หรือว่าผู้ใดมีธุระปะปังผมที่ขอเบอร์ไว้ห้อยมา
ครับครับผม 0897122974
ห้อย
ให้ดอเกษตรสมบูรณ์
จากเกษตรสมบูรณ์
ครับ
มันหมานนะห้อยเด้อขอบคุณหลาย
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาว่าไหนเนี่ย เอาเดี๋ยวนะว้าเพิ่นเอาแล้วตัวนั้นจะเอาเพิ่น
เอาตัวมันเอามันบ่
เอาตัวมันเบาแต่ว่ามีการลดมันเนี่ยมีการโอ้ยมันดีมันมีตัวนี้ ว้าวไว้ก่อนเลยไว้ก่อน
โอ้นี่ของดีแล้วนะครับ
ครับครับ
ของดี เดี๋ยวถามเนี่ยเชี่ยวยังดีอยู่บ่ครับเชี่ยวยำได้อยู่ติน่ะ
ครับครับได้ครับได้
โอ้ทุบแล้วก็
แมน
บ่ได้อมยากแล้ววันนี้ยำเลย
เผาไฟก่อน
โอ้ เชี่ยวเราดีด้วยครับเนี่ย
เจ้าดีเท่าไหร่อุ้มเลยเต็มปากเลยว่าเจ้าพันลองเนี่ยน่ะ
บ่ร้อนจังหรอเลยเฉียวใต้บ่มีได้ โอ้เฉียว
พุ่งเอาลงบ่ได้เพราะว่า
ผมว่า
แกงข้อฝนตกเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ตกแห้งเข้ามาตลาดอะเละน้อยนึง
ครับ
พอบุ้งได้มาไอ้หนุ่ม
ครับ
อายุเอาน้ำถึงแล้วนั่นหนังได้แล้ว
ในหนังนั้นแล้วหำตรงแล้ว
<laughs> พอบุ้งเท่าไหร่ครับ
ไหน
เนี่ย
เปิดไป 2,000
ที่อย่าง 2,000
12,000
อ๋อ 12,000 แล้วมาแต่เดี๋ยวตีคุณพ่อ
ได้มัดตัวเดียวครับ
เอาไปขุนแล้วพ่อเนาะ พ่อบุ้งเอาเบอร์มาเลยครับมา เอาเบอร์
081 081 025 1400
พ่อบุ้งแกงข้อ
ครับ
เมื่อวานนี้บ้านเจ้าฝนตกบ่
บอก
เอามาตกที่ตลาดเนาะ
ที่เป็นเรื่องที่ระดับมันก็หน่อยนะ
มันบาท
บาทขึ้นรถ
เป็นลำปีไปกินเลย พอคือไปเป็นลำปี มันกลัวว่าเป็นท้องข้างทางข้างก่อน
ดึงหูไว้แม่ ดึง สุดยอด ปล่อยมันจะไปดึงรถเขา